ไอ้ใบไปอยู่ไหนมาเนี่ย ฮะ แม่บ่นหาอยู่เมื่อกี้แมบ เป็นอาทิตย์เลยเราไม่เห็นเนี่ยไปอยู่ไหนมา ไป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 กิน จะไปอยู่แล้วเนี่ย เตรียมจะขึ้นรถแล้ว มา นะ กินเลยเร็วๆแม่ไปแล้ว เดี๋ยวที่ตามาแย่งเลย กินข้าวเดี๋ยวฝนตกไหลนี่หมดฝนมาแล้วนะ อ่ะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ไม่ไปทันไหมเนี่ยตลาดน่ะ แก๊สก็หมด ตายแน่ๆ กินข้าวอะไรเร็ว เดี๋ยวฝนมาตกไหลหนีหมดเนี่ย ถ้วยก็ไม่มีใส่แล้วเขาเก็บถ้วยเข้าไปแล้ว ไม่เจอนึกว่าตายแล้วนะเนี่ย ไอ้ใบ แม่นึกว่ามึงตายไปแล้วนะเนี่ย อิ่มยังไอ้จ้อยไอ้จ้อยอิ่มยัง ฮะไอ้จ้อยอิ่มยัง อย่าไปกองขยะไม่นะมันไกลรู้ไหมรถเหยียบ ข้าวให้อิ่มแล้วแล้วก็ไปอยู่หลังบ้าน ไอ้บ้านเนี่ยแปลกว่าไปอยู่ตรงไหนมาวิ่งลงมาจากบนเขานู่นอีก มีคนอยู่บนเขาอีกเหรอ หาบ้าน ไปอยู่กับใครบนเขา เอาอีกไหมบ้ายเอาอีกไหม ไปเอาอีกหรือเปล่า อย่างนั้นจะไปแล้ว เจอไอ้สี่ตาไอ้สี่ตากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไอ้สี่ตา กินกระดูกไม่มีเคี้ยวมาเพิ่ง กลืนอย่างเดียว ไอ้จ้อยอิ่มใช่ไหมจ้อยอิ่มแล้ว แล้วจ้อยล่ะ ไปแล้วตามแม่ต้อยๆ